โคตรเดือด การท่าเรือพบโปลิศ เทโร เอฟซี ยังไม่ทันจบครึ่งแรก การท่าเรือก็โดนใบเหลืองไป 3 ใบ สวัสดีแฟนฟุตบอลไทยทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Lifestyle Football News นะครับ โดยวันนี้มีหัวข้ออะไรมาอัปเดตกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีชาวแฟนฟุตบอลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สนามแพทสเตเดียมนะครับ วันนี้ทางการท่าเรือนะครับ ได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโปลิศเทโรนะครับผม โดยวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีสัมภาษณ์เล็ก ๆ น้อยๆนะครับกับแฟนบอลนะครับที่เข้ามาชมมาเชียร์เกมในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวติดตามชมกันได้เลยครับ โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ป้าเชียร์ทีมอะไรครับ
ก็ท่าเรือเราเพราะเราอยู่ท่าเรือ
ท่าเรือใช่ไหมโอ้โหใส่เสื้ออย่างนี้ชัดเจนอยู่แล้วเนาะโอ้โหไม่น่าถามทีนี้ขอถามหน่อยครับ
โอ้โห
จากเกมที่ผ่านมาครับป้าคิดว่าข้อผิดพลาดของท่าเรือคืออะไรที่ทำให้เสมอกัน2-2
เราว่าสู้แรงเขาไม่ได้
จริงนะเขาฟิตกว่าใช่ไหม
เขาฟิตฝ่าแล้วเขาวัยรุ่น
อ๋อวัยรุ่นนะ
ของเราเนี่ยเก่งจริงนี่เก่งในตำนาน
เก่งในตำนานใช่ไหม
แต่เราอาจจะผิดพลาดเพราะว่าเขา แต่เขามาอุ่นเครื่องเขาแพ้เรานะ
อ๋ออาจจะเป็นเกมแรกก็ได้
ไม่เป็นไรก็ไม่เสียใจแพ้หรือชนะก็เชียร์อยู่เสมอ
อย่างนั้นสำหรับวันนี้ครับป้าคิดว่าเกมเนี้ยครับท่าเรือหรือนครปฐมจะคว้าชัยในเกมนี้ครับ
เราก็อยากได้เราก็50-50 อ่ะ
50-50นะ
โอ้โหเราเคยเราพูดแล้วเราต้องทำใจ
ครับ อีกคำถามหนึ่งสำหรับป้าครับ ตัวเก่งในฤดูกาลเนี้ยคิดว่าเป็นใครชอบใคร
เราก็ชอบประดินเบอร์ 10แล้วก็ฝรั่งอ่ะไอ้นี่ หลายเบอร์อ่ะ
บาลอสทาเดลี่ใช่ไหมหรือว่าฮามิลตันตัว
เบอร์ 25
อ๋อฮามิลตันนะ
นั่นเขา
โอเค
นี่อันนั้นเขาเร็วนะ
เร็วนะ
เรื่องมงเรื่องอะไรเนี่ยชมเชย
โอเค
หลายคนน่ะล่ะ
โอเค
ไม่อยากไปเลือกมากเดี๋ยวก็จะเสียใจให้ชอบทุกคน
ได้ โอเค อย่างนั้นเชิญชวนแฟนบอลที่ยังไม่ตัดสินใจว่าเอ้ยมาหรือไม่มาดีลองชวนหน่อยครับว่าบรรยากาศการดูที่บ้านกับการดูที่สนามแตกต่างกันยังไงครับ
ที่นี่มาเยอะที่สุด
มาเยอะที่สุดเลยนะ
ถ้ามีการมาเยือนบ้านเราเลยนะ เยอะมากทุกที่มาไกลๆเลยนะ
ครับ
บางคนมายันมหาชงมหาชัยปากน้ำ รามินทวารมาหมด
อ๋อ
เขาแบบว่าเขาชอบแน่เขาชอบความบ้าของท่าเรือ
อ๋อ
กองเชียร์เขาก็บ้า
โอเคได้ครับส่วนตัวก็รู้สึกว่าแฟนบอลเนี่ย friendly ดีก็เลยเลือกเชียร์ท่าเรือนะครับได้ครับ ทีนี้ขอสอบถามนิดนึงครับจากผลงานเกมที่ผ่านมาครับเทโรเป็นยังไงบ้างครับในความรู้สึก
ครับ ก็ จากตัวผู้เล่นที่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็มีตัวหลักของปีที่แล้วอยู่แค่ 4 ตัวเองแล้วก็มีตัวใหม่เข้ามานี่ก็ถือว่าผลงานก็โอเคนะครับถือว่าในแมตช์แรกที่เสมอ
ครับ ครับ
BG ไป 2-2 ก็ประทับใจฟอร์มอยู่นะครับ
ครับ ได้ครับแล้ว
ครับผม
พี่ชอบใครเป็นพิเศษครับสำหรับโปลิศเทโรฤดูกาลนี้เลย
ฤดูกาลนี้ผมว่า ชอบมิดฟิลด์เป็นโอ๊ตสรวิทย์พานทอง แล้วก็ตัวใหม่ที่มาจากอุทัยอะครับเวอร์ลิงตัน
อ่า
2ตัวนี้น่าจับตามองครับ เพราะว่าเล่นเวอร์ลิงตันนี่เล่นเกมรับดีมาก แล้วก็ปีนี้โอ๊ตก็ ออกบอลโอเคเลยครับนัดที่แล้วเจอ BG ถือว่านิ่งค่อนข้างนิ่งครับ
ครับในเกมที่แล้วผมก็ได้มีการไปดูนะครับ โดยอยู่ฝั่ง BG โหคิดว่าเฮ้ยยังไงเอาวะปีเนี้ย BG เอา เรียกว่าแมตช์เนี้ย BG เอาแน่ละ
ฮะ
ผลปรากฏว่าเสมอกันไป2-2รู้สึกว่าเฮ้ยเทโรก็ไม่ธรรมดาขนาดแบบเป็นทีมที่ใช้เม็ดเงินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ครับ ครับผมถ้าเทียบกันก็คือโอ้
โหต่างกันราวฟ้ากับเหว
ต่างกันเยอะมากครับ มูลค่าทีม BG กับเทโรเนาะ
ครับทีนี้สำหรับฤดูกาลนี้ครับเนื่องจากว่า
ใช่ครับ ครับ
ไทยลีกช่วงที่ผ่านมาก่อนเปิดฤดูกาลเนาะ
ครับ
มีข่าวมาว่าแบบมูลค่าไทยลีก drop ลงอะไรอย่างนี้ครับขอความคิดเห็นพี่หน่อยครับว่ารู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็ ความคิดเห็นผมก็คือมูลค่าถามว่ามูลค่าลดลงไหมมันก็เห็นได้ชัดนะครับจากที่แบบว่ามีการประมูลแล้วก็ไม่มีใครเข้ามาประมูลเลย
ครับ
มันก็ดูแบบยังไงก็คือเหมือนความสนใจน้อยลงเนาะกระแสน้อยลงแต่ถามว่าจากนัดเปิดสนามแฟนบอลหลายๆสนามก็
น้อยลง
ผมว่ามันก็โอเคนะอย่างโปลิศเทโร 4,000 อย่างเงี้ยครับนครปฐม
ใช่
4,000 น้องใหม่โอ้โหมันก็
ก็
ถือว่าแฟนบอลก็ยังโอเคอยู่นะครับกระแส
จาก 3สถิติที่จากสถิตินัดที่ผ่านมานะครับที่ผม
ครับ
research มาก็คือสาม สนามเนี่ยเต็มหมดเลยมีขอนแก่นครับเทโรแล้วก็อีกทีมหนึ่งน่าจะเป็นนครปฐม
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับเต็ม
เต็มหมดเลยครับดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยคิดว่า ไม่น่าจะ drop ลงแล้ว
ครับ
กลับกลายจะเป็นสวนกระแสจากฤดูกาลที่แล้วด้วยเพราะว่าจากสถิติเนี่ยแฟนบอลมากกว่าในปีที่แล้วด้วย
ครับ
1,000 กว่าคนทีนี้
ครับ
อยากให้พี่เชิญชวนแฟนบอลหน่อยครับที่ว่ายังตัดสินใจอยู่ว่าเฮ้ยเอาดีไม่เอาดีว่ามันแพงจังเลยตั๋วปีนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อสำหรับ ตั๋วนะครับผมว่าการ ดูบอลนะครับก็คือมันแตกต่างกับการดูที่บ้านเยอะครับลองมาดูที่สนามดูเปิดใจสักครั้งหนึ่งครับแล้วรับรองว่ามันไม่เหมือนเดิมกับการที่เราได้ดูที่ทีวีแน่นอนบรรยากาศหลายๆอย่าง
ครับ
มัน เรียกว่ายังไงมันคนละอย่างกันแน่นอนนะครับผมคิดว่าในสนามยังไงก็สนุกกว่า
ครับ ได้ครับว่าวันนี้ขอบคุณมากขอให้สนุกกับเกมนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
และนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับตอนเริ่มเกมนะครับ ก็ถ่ายมาให้ดูเป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับแฮมิลตันเริ่มเล่นส่งให้ฟานบูโตสนะครับ โดยในฤดูกาลนี้นะครับทางการท่าเรือเนี่ยก็ใช้แผนนะครับไม่ต่างจากเดิมมากเท่าไหร่นะครับก็คือเน้นไปที่ทางปีกนะครับผมซะส่วนใหญ่นะครับ
ได้ครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกมนี้ครับ
โอ้วันนี้เล่นสุดยอดเลย ทั้ง pressing ทั้งโอ้โห แบบสุดยอดอะวันนี้
ยอดเลยนะ
เล่นกันดีมากเลย
คนที่เข้าตัด
ชอบมากเลย
แล้วลูกไหนที่ยิงแล้วชอบที่สุด
ลูกยิง ที่ชอบที่สุดอะลูกเข้าประตูอะ
เออ
มันก็ลูกที่สามแล้วครับ
ลูกที่สามใช่ไหมที่
มงสวนมง
ตัวอะไรนะบาลอสทาเดลี่ยิงใช่ไหมโอเค ได้ครับ อย่างนั้นสำหรับวันนี้ครับ การท่าเรือเนาะมาเปิดบ้านแล้ว ความรู้สึกยังไงบ้างที่ ไทยลีกมาเปิดฤดูกาลแล้วครับ
ดีใจครับ เพราะอยากจะเชียร์อยากจะดูครับ
นะ ผมส่วนผมนะเป็นแบบแฟนบอลเนี้ยพอฤดูกาลปิดไปมันก็เงียบเหงาพอมาเปิดปุ๊บมันก็รู้สึกคึกคืน
ใช่ครับ ก็คือใช่ก็มีความสุข
ได้ครับอย่างนั้นฝากถึงคนที่แบบว่ายังตัดสินใจอยู่แล้วยังไม่ได้มาเชียร์ที่สนามครับว่าความแตกต่างระหว่างดูในทีวีกับดูที่สนามต่างกันยังไง
โอ้มันก็เยอะเลยครับแต่ก่อนผมยังไม่เคยมาดูสนามเลยก็นึกว่าดูโทรทัศน์สนุกแต่พอมาดูในสนามสนุกอะห่างกันเลยอะความสนุกมันผิดกันเลย ในสนามสนุกกว่าเยอะมีความแล้วคนไม่รู้จักกันก็มารู้จักกันเป็นเพื่อนกัน
ครับ
มาช่วยกันเชียร์มันมีความสุขอะครับ
ได้ขอบคุณมากครับ
happy มากครับช่วยบอลไทยมันเจริญเจริญเราจะได้ ไปบอลโลกสักที
ได้ขอบคุณครับ
<laughs> ครับผมสวัสดีครับ
เรามาดูรายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง 2 ทีมกันก่อนนะครับ เริ่มต้นครับที่ฝั่งของโปลิศเทโรกันก่อน ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นสรุตณศรีนะครับ แบ็กซ้ายจิรวัฒน์ทองแสงพาว แบ็กขวาอนุกูลฟอร์มไทยสงนะครับ เซนเตอร์แบ็กครับ เป็น แม็กครีเวกับไอแซคฮอนนี่นะครับ ส่วนของปีกซ้ายนะครับเป็นอับดุลฮาฟีดนะครับ ปีกขวา เป็นมาร์คลองดรีบาโบ แล้วก็คู่เซนเตอร์ครับเป็นสรวิทย์พานทองนะครับกับเวลลิงตันพิออรี่นะครับ แล้วก็มิดฟิลด์ครับเป็นพีรพัฒน์ขมิ้นทองนะครับ ส่วนหน้าเป้าเป็นวูกึนยองนะครับ ต่อมาครับจะเป็นส่วนของฝั่งการท่าเรือ FC นะครับ ผู้รักษาประตูครับจะเป็นสมพรยศนะครับ แล้วก็แบ็กซ้ายครับเควินดีลมลำ แบ็กขวาสุพนันบุรีรัตน์ คู่เซนเตอร์แบ็กครับเป็นธนบูลเกษารัตน์ยืนคู่กับเฉลิมศักดิ์อาขี เซนเตอร์นะครับเป็นฟันปูโตสกับเนเกบ้า แล้วก็ปีกซ้ายครับบดินทร์ผาลายืนคู่กับบาลอสทาเดลี่ปีกขวานะครับ มิดฟิลด์ครับเป็นวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญแล้วก็หน้าเป้าเป็นฮามิลตันซัวเรสนะครับ เรามาดูสถิติหลังเกมกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับการยิงประตูนะครับการท่าเรือยิงประตูทั้งหมด 20 ครั้งเข้ากรอบ 7 เป็น 3 ประตูนะครับและโปลิศเทโรครับยิงลูกทั้งหมด 8 ครั้งเข้ากรอบ 3 ครั้งได้ 1 ประตูนะครับการครองบอลครับท่าเรือ 55% โปลิศเทโร 45% การส่งบอลนะครับท่าเรือ 375 โปลิศเทโร 332 ความแม่นยำในการส่งบอลครับ 86% การท่าเรือและ 81% โปลิศเทโร การทำฟาวล์ครับการท่าเรือ 13 โปลิศเทโร 19 นะครับใบเหลืองครับการท่าเรือรับไปจุกๆ 4 ใบโปลิศเทโร 1 ใบนะครับใบแดงและล้ำหน้าไม่มีเกิดขึ้นนะครับลูกเตะมุมครับการท่าเรือ 10 ครั้งโปลิศเทโร 2 ครั้งครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Lifestyle Football Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ